กลับมากันอีกแล้วครับกับ Minecraft Mod Create Ultimate Selection ของ part ที่ ห้า นะครับผม part นี้ก็คือผมมี plan ว่าเราจะต้องไปนรกได้แล้ว เพราะว่ามันมีของใช้ที่จำเป็นใน Nether นะนะ ซึ่งจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย โอ้ไม่เท่เท่าไหร่ ใส่ใส่แว่นก่อน Night Vision นี่ มา มาดูผลผลิตหน่อยเซปึ๊บ โอเคโหได้มาก้อนเดียว แต่ไม่เป็นไร มันยังเป็นฟาร์มขนาดเล็กอยู่นะ เดี๋ยวอนาคตเราขยายแน่ บอกไว้ก่อน นี่ ซึ่ง อี พี นี้เราจะไปนรกกัน แต่ว่า obsidian เรามีแค่สี่ ดีนะที่เก็บมานะ ถ้าไม่เก็บมาก็อีกยาวเลย เพราะกว่าจะหาไอ กว่าจะหาลาวาได้นี่มันยากเหลือเกินนะในแถบนี้ผมไม่เห็นสักที่เลย แต่ไม่เป็นไร เราจะไปด้วยกันเว้ย เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บของที่ไม่ได้ใช้ไว้ในนี้ อันนี้เอาไปใช้ก็ได้นะ เอาไปตรวจว่าเราเหลือเท่าไหร่ละ มันตรวจฝั่งไหนก็ได้เนาะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน เหลืออีก สี่ร้อยสี่สิบแปด นะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ปล่อยให้มันเจนไปเรื่อยนะ ปล่อยให้มันผลิตไปเรื่อยๆนะ หาอะไรมาอุดกัน เราทำอันนี้เลย นี่ ที่ขุด ไดมอนด์ และทำอะไรต่อ เอาไว้แล้วก่อนแล้วกัน ขวานจะพังแล้ว ใช้เหล็กดีกว่า เหล็กตอนนี้เราก็เหมือนมีไม่จำกัดแล้ว แต่ก็ยังจำกัดอยู่นะครับ ไอของที่เป็น ที่เป็นบอกพวก Factory ผมเอาไว้ในนี้แล้วกัน พวก Create เอาหินไปด้วยเผื่อ เผื่อเอาไปวางแทนบล็อกเนาะ เอาไปวาง เอาบล็อกหินไปวางแทนบล็อกไม้ดีกว่า เดี๋ยวมันเปลือง เออ ใช่ เออ มีแผนว่าจะขยายฟาร์มสาหร่ายด้วย ถ้าสมมุติมี มีเวลามากก็เดี๋ยวอาจจะ เอ่อ สร้างแบบเป็นอัตโนมัตินะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ที่เราเจอเหมืองใหญ่กันดีกว่า ภาพตัด ภาพตัด โห ก่อน ก่อนจะถึงผมก็มาเจออันนี้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันใกล้กว่า โห มีเหล็กก็ขุดเหล็ก นะ มันก็ยังไม่ infinity ขนาดนั้น ผมขอขุดเหล็กไปด้วยละกัน ข้างล่างนี่อาจจะลึกน่าดู หวังว่าเราจะไม่ตายนะ อุ้ย ว้าย อีกแล้ว อีกแล้ว รอบที่ร้าน รอบที่ร้าน แต่ของพวกนี้นี่ drop drop ของดีมากเลย ผมว่าแล้ว <laughs> มีอย่างนี้สักหีบมันต้องมีตัวนี้แน่เลย เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย รองเท้า ได้อันนี้มาเหมือนมันจะบอกว่าถ้าใส่แล้วมัน creeper จะกลัวเราหรือเปล่านะ อุ้ยถือว่าดีนะ เราจะได้ไม่โดน creeper ระเบิดข้างๆหลายรอบที่ผ่านมาเนาะ ไหนเอ่ย มี มีอะไรไหม มี wheat มี wheat เส้นใย มีเหล็ก มีบล็อก มีบล็อกทอง บล็อกทองเลยครับ อุ้ย อันนี้โคตรดีอะบล็อกทองอะ อ่ะ แล้วก็โต๊ะ craft จากความจำที่แล้วเราขาดโต๊ะ craft เราเลยไม่สามารถตักอะไรไปได้ ผมจะขุดไปสักอันหนึ่งแล้วกัน เผื่อไว้ เผื่อไว้ นะ ก็ไปตามหาลาวาต่อ let's go อุ้ย เจอลาวาแล้วเจออะไร เจอลาวาแล้วเจอ เขาเรียกอะไรอะ สลาแมนเดอร์เหรอ เราจับมันยังไงอะ อ๋อ โอเค ได้ละ <laughs> โอเค มันก็สว่างได้แค่นี้แหละครับ แต่ลองถอดสิ โอ้โหโหโหโอเคใส่ก็ได้ ไม่มี เจอกางเกงเหล็กนะ เจอหมวก อันนี้เวลาหมวกนี้ ถ้าใส่แล้วจะ trade กับวิลเลเจอร์ได้ราคาถูกลง เอ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย เก็บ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  อันนี้ เปลี่ยนก็ได้ เอ้า อยากได้ ผมก็ไม่รู้จะเก็บมาทำไมนะ แต่ก็เก็บมาไว้ก่อนแล้วกัน โห ใส่สามชิ้นพร้อมกัน โห เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว หุย เราเจอลาวาหนึ่งที่ skeleton อีกแล้ว หืม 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 อุ้ย ได้ยินเสียงแมวด้วย เหมือนเวลาเราโดนยิงแล้วมันจะมีแมวร้องอะเนาะ ลิเธียม เดี๋ยวเราเก็บลาวาก่อน ข้างหน้ามีอะไรไหม ข้างหน้าเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆผมก็ต้องการหินย้อยเหมือนกัน เราจะได้ทำแบบลาวา infinity ไง แต่ในถ้ำนี้ยังไม่เห็นเลย ก็ เดี๋ยวไปทำหน้าแล้วกัน อุ๊ย ชิปแล้วไม่นะท่านผู้ชม ชีวิตคนมันก็ต้องสู้ต่อไปดิวะเฮ้ยไปครับ เป้าหมายของเราวันนี้ไม่เสร็จไม่เลิก ยังต้องเดินตามหาความฝันไปกันต่อ
Two thousand years later.
ผมกลับมาดูของ แต่ปรากฏว่า ของมันไม่โดนลาวาไหมเป็นไปได้ยังไง ขออนุญาตใส่ทุกอย่าง ขออนุญาตใส่ทุกอย่าง โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับ ของไม่โดน ไม่ แต่มันเป็นไปแล้วเนาะ โอ้โห ตอนแรกก็หวังว่า เอ้ย ขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ที่แบบไม่ ไม่หายไปอ่ะ เฮ้ย มันก็โดนไหม้อยู่นี่หว่า pickaxe อันนั้นผมหาย pickaxe diamond ผมหาย แต่ไม่เป็นไร แล้วของกลับคืนมาแค่นี้มันก็รู้สึกโอเคละ ไอ้บล็อก บล็อกทองก็หายนะ โห ไอ้ของสำคัญนะหายเลย แล้วก็ แล้วก็น้องซาลาแมนเดอร์ที่ผมยังไม่ทันตั้งชื่อให้ก็หาย โอ้โห แย่จริง เราขุด obsidian ไม่ได้แล้ว แต่ creeper น่าจะกลัวเราใช่ไหม ผมขอแค่ creeper กลัวเราผมก็โอเคอะโอเค creeper กลัวเรานะ อุ้ยตรงนี้เหล็กเยอะมาก มีทางเข้าอีก เหมือนจะต้องลึกลงไปอีก มีลาวาข้างในอีกนะ โอเค ผมว่าเราน่าจะต้องเก็บไปแล้วแหละ ไม่งั้นเราทำประตูไม่ได้ นรก อุ้ย มันน่าเก็บไหมเนี่ย เออ มันน่าเก็บไหมเนี่ย ไม่เก็บแล้วกัน โอเค ไม่มี มีหมวกนะ อย่างน้อยก็มีเหล็กเนาะ อะไรเนี่ย Aqua Affinity กับ Bane of Arthropods ไม่รู้เก็บมาก่อนแล้วกัน สมุด เอาสมุดมาด้วย ขี้เกียจครับ มันต้องใช้หนังวัวเนาะ เราไม่มี มันก็มี <laughs> อันนี้ก็ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ ส่วน Blast Furnace เอ้ย Blast Furnace ก็เอาไปด้วยแล้วกัน เฮ้ย ทำไมมีอีกทางหนึ่งวะ อ๋อ Blast Furnace เขาเรียกว่า Blast ใช่ไหม Blast Furnace แหละ เดี๋ยวเราเผาเลย ทำ ทำถังเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บ ขุดไปเลย โต๊ะครับ เอาไปด้วยดีไหม เอาไปด้วยก็ดี เฮ้ย ไม่ต้องเอาหรอก ไป เก็บอันนี้ เหลืออีกสามถัง เฮ้ย เกือบโดดตกอีกแล้ว ปึ๊บ ครับ เราเหลืออีกถังเดียวนะ เอามา ไป ตักกลับแล้วขึ้น อืม ชอบอากาศใช่ไหมเราอะ ลงไปเลย เออ ที่นี่เหลือแค่หาทางขึ้นแล้ว เพราะผมจำได้ว่าเหมือนข้างบน มันจะเป็นน้ำปะ นี่ แล้วเราก็ขึ้นมาฝั่งนี้หรือเปล่า ไหนลอง เดี๋ยวลองลงไปก่อน เอ้ย เดี๋ยวลองขึ้นไปก่อน ลงอะไรล่ะ นี่ เห็นไหม ใช่เลย เป็นทาง ทางแรกที่เรามา แล้วก็มาฝั่งนี้ นี่ โอ้โห สามล้านไอคิว อันนี้เห็น อันนี้เห็นว่ามันเคลื่อนไหวอะไร มันจะ drop อะไรเรา drop เป็น เหมือนไอเทมชิ้นนี้เป็นเวลาเราขุดหินมันจะไวขึ้นเนาะ กับขุดแร่ โอ้ย ไวจริง ไวจริง นี่ขนาดแค่แตะเฉยๆ โอเค โอ้โห เรามาเราได้ของเยอะมาก แล้ว แล้วตรงนี้ใช่ทางเดิมไหม ผมเริ่ม อุ๊ย นี่ไง นี่จำได้ไหมที่เราพูดว่ามีเหล็กเยอะ ขุดไปด้วย ขุดไปด้วย ก่อน อุ๊ย โห อุ๊ย ดีนะที่เรามีเกาะ ดีแล้วที่เรา เรามีเกาะ ก่อนอื่นเราโดนยิง แล้วเราออกก่อน ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรอด อย่างนี้ ไป วู้ฮู้ ในที่สุดเราก็เสร็จภารกิจสักที เดี๋ยวเราไปทำอันนั้นเลยแล้วกัน เอ่อ ประตูนรก เดี๋ยวเราไปทำประตูนรกเลยนะ ก็ขึ้นไปทำเลย ไปเลย มาถึงบ้านแล้ว มาสร้างประตู เอ้ย เรา เรามาสร้างประตูนรกกันเลย จะกระดกลิ้นทำไมก็ไม่รู้ Yes ในที่สุดเราก็ได้ประตูนรกสักที เออเราต้องการเหล็กหนึ่งก้อนแล้วก็ flint หนึ่งก้อน craft เป็นไฟแช็กไป เราจะเปิดภายในสาม สองหนึ่ง ปิ้ง เจอกัน สิ่งที่ต้องการคือเปิดมาผมอยากได้ Netherrack นะ แต่ขอให้เป็น biome นรกที่มันดีๆหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ว้าว ดีไหม ก็ดีนะ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ยุงหรือเปล่า เฮ้ย โห จะรอดไหมเนี่ย มีแมนด้วย อืม อีกแล้ว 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 โอ้โห มันสลับกัน มันสลับกันด้วย ผมจะได้กลับไหม ขอกลับก่อนแล้วกัน โอ้ เหมือนตอนนี้เราจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ถ้ามันเจนเหล็กให้ได้ มันมาได้ไง มาถึงบ้านเลยเหรอ มาถึงบ้านเลยเหรอหืม โห จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกิน ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ว่าได้อะไรบ้าง อุ้ย หุย ได้ของเยอะนะเนี่ย ขอใช้ cobblestone หน่อยนะ ได้เหล็กมาสามก้อน โอ้โห ยังก็ถือว่าช้าอยู่อะ มันน่าจะอยู่ที่ มันขุด copper มันขุด cobblestone ช้าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยขยายแล้วกัน อืมอืมอืม อยากได้อาหารจังเลย มีอาหารให้เราไหม เดี๋ยวต้อง ทารุณกรรมสัตว์ อุ๊ย มันไม่แม้แต่กระทั่งขุดหินนะ ขุดดินก็เร็ว ดูดิ เฮ้ย ตื่นตาตื่นใจ เดี๋ยวเรามาทำสาหร่าย ฟาร์มสาหร่ายดีกว่า ต้อง ต้องการอะไรนะ observer ไหม เราอาจจะต้อง ไป Nether จริงๆแล้วล่ะ แต่ขอเอาของ ไม่เอาของไปเยอะแล้วกัน เพราะว่า รู้ชะตากรรมอยู่เนาะ เราสามารถทำไข่ดาวได้ โอเค ทำเลยแล้วกัน อันนี้เป็นกินแล้วอิ่มง่ายอะ กินออมเล็ตแล้วกัน โอ้ แบบเวลากินแล้วมันจะหิวได้ไวเนาะ มันจะฮิวเร็วใช่ปะ เอ้ย สวยสวยสวย เฮ้ย อันนี้ดีมากเลย โอเคครับ เหลือสามฟอง ทำไง ปลา ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง นี่ เกิดอีกแล้ว ถือว่าเราโชคดีเนี่ย แสดงว่าไปครั้งนี้เราจะสามารถกลับมาได้อย่างแน่นอน ไปครับ ขับสู่ เอ้ย เอ้า ไอ้นี่อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาโห มัน มันเป่า มันยิงอะไรด้วย พ่นอะไรด้วย โอ้โห ตัวโกงขนาดนี้เป็นของคุณนะ แต่เรามีออมเล็ต โอ้โห กินอิ่มเลย โอเคครับ ผมอยากได้ Netherite นะ อันนี้ใช่ Netherite ไหมเอ่ย เอ้ย ไม่ใช่ Netherite ดิ Netherrack เอา Netherite มานรกก็จะหา Netherite แล้วว่ะ ขอ Netherrack ไปทำ อันนี้แหละ อืม นี่กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้อีก อุ๊ย ผมลืมไป เราอาจจะต้องใส่หมวก ไม่งั้นไอ้พวกนี้จะตามไล่ล่าเรา อุ๊ย แต่เราตีแรงมาก ฟันนัดเดียวหาย แต่ฟันไอ้ ฟันนัดเดียวเลย ฟันทีเดียวหาย แต่เราไม่สามารถ ฟันยุงทีเดียวหายได้นะ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โอเคแล้ว ถ้ามันจะตีแรงขนาดนี้ โอเคครับ ก็ อันนี้คืออะไรเอ่ย Blackstone ได้ใช้ไหม อุ้ย อุ้ย แสงสวยมาก โอ้ อันนี้ถือดาบมาเลย <laughs> เราน่าจะเอาทองมาให้มันเนาะ นี่ครับ สิ่งที่เราตามหา Nether Quartz เราได้ Netherrack กับ Nether Quartz แล้ว เอาขุดไม่ได้เหรอ อ๋อ ขุดได้แต่ drop ไม่ได้ ไม่เป็นไร ขอสำรวจนิดนึงนะ ผมคิดว่าผมยังน่าจะรอด อันนี้เป็น อุ้ย สงสัยมันจะมีแต่ยุงแล้ว ผมจะโดน jump scare แล้ว ตามหลังผมมาแล้ว ทางกลับอยู่ไหนเอ่ย เอาลืมทางกลับ หืม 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 ไอ้นี่กินไม่ได้ด้วย ขุดทองไปก่อนแล้วกัน ขออนุญาตโด โอเค ไม่มีใครเห็น โอเคครับ ผมจำทางกลับไม่ได้ว่ะ คนดู โอ๊ย เนี่ย เจอละ ไอ้นี่แบบ ไม่เจออะไรก็โวยวายว่ะ เออ ขอโทษครับ กลับกันกลับกัน เอ้า อันนี้มันมาเยือนถึงบ้านเราเลยเหรอ หืม craft อะไรก็ไม่ได้ หุย หรือเราจะทำปืนได้ Nether Brick สงสัยเราต้องหา drop โอกาส drop สี่เปอร์เซ็นต์ โห เราจะได้ปืนแล้วอ่ะ <laughs> เราจะได้ปืนแล้วท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเลย อืม สิ่งที่ผมจะ craft ต่อไปเป็น off server ใช่ไหม แต่ผมอยาก craft อันนึง อันนึงก่อน Iron Plate สี่ก้อน แต่เรามีสามก้อนที่เหลือ เอามาใส่เลย โห ช้ามาก เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว อี พี หน้าผมทำให้มันเป็นแบบ เครื่อง gen พลังงานแบบใหญ่ๆเลย อาจจะทำไว้ใต้ดินอะไรอย่างงี้ ไม่ก็ทำแบบออกมาเป็นนอกเครื่องใหม่ อยากให้มันแบบเจนพลังงานเยอะๆเนาะ เราจะได้ใช้อะไรที่มันเร็วขึ้นเนาะ โอเค แล้วก็วาง Netherrack ลงไป ปึ๊บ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  นี่ ได้ Empty Blast Burner แล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวขอลองสิ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องใช้ Blaze นะ แต่ แต่ถ้าใช้แท่ง Blaze เนี่ย มันจะเผาแรงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเวลาเราทำ Blast In ก่อนเนี่ย นะ เดี๋ยวเราไปลองตอนเราทำ Blast In ก่อนแล้วกัน แต่ อี พี นี้ผมขอทำสาฟาร์มสาหร่ายก่อน อาจจะยังไม่อัตโนมัติหรอกฟาร์มสาหร่าย แต่แบบ ขอทำไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อความสะดวกเนาะ สาหร่ายมันมีน้อยอะ ไป เราทำกันเลย ก่อนอื่นผมอยากได้กระจกเยอะๆอะ เราไปขุดกระจกก่อนดีกว่า ไหนๆก็แบบมีขุดเร็วแล้วเนาะ แถมได้พั่วมาอีกก็ นี่ เอาไปขุดเลย สูตรลับ เป็นสูตรลับ เป็นเทคนิคที่ไม่ค่อยลับเท่าไหร่ วิธีการเผาทรายอย่างรวดเร็วนะ นี่เลย เราจะขอ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เอา เอาน้ำ ปึ๊บ เอ้า เราจะหาเรามาจากไหนดี แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีความคิดดีๆ โอ้โห มันพลาดไปแล้วเนาะ ไปหาลาวาใน Nether กันเลย โอ้โห เดี๋ยวให้เราสร้าง Nether ไว้แล้วอะ เผื่อเจอยุงอีก จะได้ตบยุง เผื่อมัน drop เนาะ โอเคครับ ตักลาวา ตักตรงนี้ก่อนเลย มันรกเหลือเกิน อยู่ตรงไหนเนี่ย ปึ๊บ โอเค แล้วได้ลาวาแล้ว นะ ผมว่าจะทำสูตรโกงซะหน่อย แต่มันโป๊ะไปเลย โอ้มีกระตุกเล็กน้อย <coughs> ไปครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น obsidian ไป นี่ เราจะเอาลาวาใส่นี้ ปึ๊บ นะ เดี๋ยวฝาก gravel หน่อยนะ มันผลิต มันหมุน gravel ไม่หยุดเลย ได้ มันผลิต cobblestone เยอะเกิน แต่อันนี้มันหมุนช้าเนาะ ก็ เครื่องมันเป่าไหมเอ่ย น่าจะเป่าอยู่นะ อ่า อย่างนี้คือเป่า ก็ใส่ทรายเข้าไป แล้วเราก็รอให้มันเป่านะ นี่เราก็จะได้กระจกมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน นี่ กลับเป็นสู่สภาพเดิม ก็นี่ไปเลย ตอนแรกผมอุตส่าห์ทำให้มันพับอันเดียว อ๋อ กดชิป กดชิป โอเค ทำได้นะ ผมเพิ่งรู้ อ่า ระบบก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆ ไหนเอ่ย glowstone อ่า ทิ้งไปเลย โอเค เดี๋ยวเราทำฟาร์มสาหร่ายเลยแล้วกันนะ สร้างข้างบนแล้วกัน นี่นี่ ตรงนี้ว่างพอดีเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมลองผิดลองถูกนะ ว่าทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็ของหมดบ้างอะไรหมดบ้าง หรือไม่ก็ทำผิดเครื่องใช้งานไม่ได้อะไรอย่างงี้ครับ ก็เลยต้องปรับแก้กันนะ จนตอนสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับในที่สุดฟาร์มของเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห นั่งแก้ตั้งนาน ผมแรกมันก็จะใช้วิธีใหม่ได้นะ แต่แบบทำไปทำมา เอ๊ะ มันเหมือนไม่ได้ ผมก็เลยใช้แบบวิธีดั้งเดิมของ Minecraft แล้วกัน นะ ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยคิดวิธีแล้วกันนะ เอาคิดวิธีทีหลังแล้วกัน ก็ อี พี นี้เราได้ฟาร์มสาหร่ายมาเนาะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำฟาร์มอยู่เหมือนกัน ว่าสาหร่ายเนี่ยมันใช้ทำสายพานเยอะ ก็ทำอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น funnel อะไรอย่างนี้ ก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ